สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของครูน้อยทุกคนเลย วันนี้เจอกับครูน้อยอีกแล้วนะคะ ใน การเรียนรู้เรื่องของอันดับที่นั่นเองค่ะ อันดับที่นะคะจะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่นะคะเรื่องของจำนวนนับหนึ่งถึงสิบและศูนย์นั่นเองนะคะ อันดับที่นะคะจะอยู่ในตัวชี้วัดที่หนึ่งค่ะ บอกจำนวนของสิ่งต่างๆ แสดงสิ่งต่างๆตามจำนวนที่กำหนด อ่านและเขียนตัวเลขฮินดูอาหรับิกตัวเลขไทยแสดงจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยจ้ะ อันดับที่นะคะคือการจัดเรียงตามลำดับก่อนหลังนั่นเองนะคะอันดับที่ลำดับที่เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อ่าต่อไปนะคะเราจะมาดูอันดับที่นะคะของสัตว์เดี๋ยวคุณน้อยจะยกสัตว์น่ารักน่ารักมาให้เด็กๆได้ดูอันดับที่กันนะคะเป็นตัวอย่างนะ โดยคุณน้อยจะกำหนดให้จุดเริ่มต้นคือต้นไม้นั่นเองนะคะ จะ จุดเริ่มต้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีสัตว์ชนิดใดบ้างอยู่อันดับที่เท่าไหร่กันนะคะ มาแล้วนะคะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีทั้งหมดห้าตัวนะคะก็เริ่มต้นจากต้นไม้นั่นเองนะคะถัดจากต้นไม้นะคะนี่คือสัตว์ที่อยู่ในอันดับที่หนึ่งนะคะคือช้างนะคะช้างอยู่เป็นอันดับที่หนึ่งหรืออยู่เป็นอันดับแรกนั่นเองค่ะ ถัดจากช้างนะคะช้างเป็นหนึ่งนะคะเสือเป็นสองเพราะฉะนั้นเสือนะคะจะอยู่เป็นอันดับที่สองนั่นเองนะคะถัดจากเสือนะคะจากสองเป็นสามนะคะเพราะฉะนั้น ยีราฟนะคะจะอยู่เป็นลำดับที่สามค่ะ หรือจะบอกว่ายีราฟอยู่ตรงกลางก็ได้นะจ๊ะเพราะว่า ตรงหน้ายีราฟนะคะมีสัตว์สองตัวและหลังยีราฟก็มีสองตัวเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นยีราฟอยู่ตรงกลางพอดีเลย ถ้าเปรียบยีราฟนะคะกับนิ้วมือทั้งห้าของครูน้อยนะคะยีราฟก็จะเป็นเหมือนนิ้วกลางเลยนะคะอยู่ตรงกลางพอดีเลยนะคะ ต่อไปนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ อันดับที่สี่นะคะคือลิงนั่นเองนะคะลิงอยู่เป็นอันดับที่สี่ นะคะอันดับสุดท้ายหรืออันดับที่ห้านะคะคือน้องแมวตัวนี้นี่เองนะคะนี่คือการจัดอันดับที่นะคะของสัตว์โดยที่เราเริ่มจากต้นไม้เป็นจุดเริ่มต้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างต่อไปเลย ตัวอย่างต่อไปนะคะในการจัดอันดับที่ของคุณครูนะคะคุณครูจะเริ่มต้นจากบ้านบ้านหลังนี้นะคะเป็นจุดเริ่มต้นคุณครูจะนำสัตว์มาห้าชนิดเหมือนเดิมค่ะ นะคะมาแล้ว นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ ห้า ชนิดห้าตัวมาให้เด็กๆนะคะการจัดอันดับที่ตอนนี้เราเริ่มจากบ้านแล้วเพราะฉะนั้น สัตว์ที่อยู่เป็นอันดับที่หนึ่งนะคะคือเต่านั่นเองนะคะ อันดับที่หนึ่งหรือจะเรียกว่าอันดับแรกก็ได้นะคะ ต่อมาถัดจากเต่านะคะตัวที่สองนะคะคือนกแก้วนกแก้วอยู่เป็นอันดับที่สองนั่นเอง ถัดจากนกแก้วนะคะคือหมีตัวนี้นะคะหมีตัวนี้อยู่เป็นอันดับที่สามนะคะถัดจากหมีนะคะอันดับที่สี่นะคะคือหมานั่นเองนะคะ ต่อไปอันดับสุดท้ายหรืออันดับที่ห้านะคะคือเสือนั่นเองนะคะ ขอหนึ่งคำถามนะคะครูน้อยจะถามเด็กๆว่า สัตว์ชนิดใดเอ่ยอยู่ตรงกลางค่ะ ตอบได้ไหมเอ่ยคือ หมีใช่ไหมคะอ่า หมีตัวนี้เองอยู่เป็นลำดับที่สามหรือจะบอกว่าอยู่ตรงกลางก็ได้นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะครูน้อยอยากให้เด็กๆช่วยครูน้อย จัดลำดับของ อ่า สิ่งของและก็สัตว์นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มจากสัตว์ก่อนแล้วกันนะคะ มีสัตว์อยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะคะ มีอะไรบ้างนะคะมีตัวนี้คือหอยทากนะจ๊ะตัวนี้คือแมลงเต่าทองตัวนี้คือมดแดงนะคะ ส่วนตัวนี้คือผึ้งนั่นเองสัตว์ทั้งสี่ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงอันดับที่นะคะตามที่โจทย์กำหนดกันนะคะ อ่ะมาลองจัดอันดับจากข้อความที่กำหนดให้ โดยเริ่มจากกระถางดอกไม้เป็นจุดเริ่มต้นค่ะ โจทย์กำหนดว่า แมลงเต่าทองอยู่เป็นลำดับสุดท้ายนะคะ ลำดับสุดท้ายน่าจะเป็นลำดับที่เท่าไหร่ลูก ที่สี่ใช่ไหมคะเพราะมีสี่ตัวเนาะ ผึ้งอยู่เป็นลำดับที่สอง หอยทากอยู่เป็นลำดับแรกนะคะ และมดแดงอยู่เป็นลำดับที่ สามนะคะเอาอีกหนึ่งครั้งนะคะแมลงเต่าทองอยู่เป็นลำดับสุดท้าย ผึ้งอยู่เป็นลำดับที่สอง หอยทากอยู่เป็นลำดับแรก ส่วนมดแดงอยู่ลำดับที่สามนะคะ อ่าตอนนี้ สัตว์ทั้งสี่ตัว ยังไม่ได้เรียงตามอันดับที่ของตัวเองเลยนะคะ เขาคงรอให้เด็กๆช่วยไงช่วยจัด อันดับที่ให้เขาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเด็กๆมาช่วยกันจัดเลยนะคะ เอ๊ะเมื่อกี้เขาบอกว่าเราจะเริ่มต้นจากกระถางดอกไม้ใช่ไหมคะอ่าเด็กๆช่วยครูหาเออลองดูนะคะกระถางดอกไม้อยู่ไหนอ่ะอยู่นี่ เจอแล้วนะคะกระถางดอกไม้อยู่นี่นะคะเด็กๆช่วยครูตะโกนเรียกชื่อของสัตว์ได้ไหมคะเขาจะได้มาอยู่เรียงตามลำดับของตัวเองกันนะคะ ตัวแรกคือ คือใครคะ หอยทากอ้าวตะโกนเรียกหอยทาก นะคะเรียกปุ๊บมาปั๊บเลย จัด ลำดับอันดับที่สองนะคะคือตัวอะไรเอ่ย ผึ้ง ผึ้งมาแล้ว อันดับที่สามนะคะ มดแดง อันดับสุดท้ายคือ แมลงเต่าทองนะคะเห็นไหมคะ สัตว์ทั้งสี่ชนิดก็ได้มาอยู่เรียงตามอันดับที่ของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเด็กๆช่วยกันตะโกนเรียกชื่อเขาใช่ไหมน่ารักที่สุดเลย อ่า ต่อไปนะคะ จะ จัดลำดับที่ของรถทั้งสี่คันนะจ๊ะ โดยเริ่มจากต้นไม้เป็นจุดเริ่มต้นนั่นเองนะคะ โจทย์กำหนดให้คือรถสีเหลืองนะคะคันนี้เองน่ารักจังเลยนะคะ รถสีเหลืองอยู่เป็นลำดับสุดท้ายนะคะ ต่อมารถสีแดง อยู่เป็นลำดับที่สอง รถสีม่วงอยู่เป็นลำดับแรกนะคะ และรถสีน้ำเงินอยู่เป็นลำดับที่สาม จำได้ไหมเอาอีกหนึ่งครั้งเนาะ รถสีเหลืองอยู่เป็นลำดับสุดท้าย รถสีแดงอยู่เป็นลำดับที่สอง รถสีม่วงอยู่เป็นลำดับแรก รถสีน้ำเงินอยู่เป็นลำดับที่สามนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาช่วยกันจัดนะคะ อ่าเริ่มต้นจากต้นไม้ช่วยกันมองหาหน่อยจ้าอยู่ตรงไหนเอ่ย มาแล้วอ่ะเจอแล้วนะคะ ต้นไม้อยู่ตรงนี้นี่เองนะคะอ้าวตะโกนเรียกชื่อรถเลยรถสีอะไรจ๊ะรถสี ม่วงค่ะอันดับแรกรถสีม่วงมาแล้วนะจ๊ะ อันดับที่สองรถสี แดง อันดับที่สามรถสี น้ำเงิน อันดับที่สี่รถสี เหลืองมาแล้วค่ะรถทั้งสี่คันนะคะมาเรียงตามอันดับที่ของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะจะพาไปดูการวิ่งแข่งขันค่ะ ในการวิ่งแข่งขันหนึ่งร้อยเมตรค่ะ ผลปรากฏว่า วิชัยค่ะ วิชัยได้รับเหรียญทองค่ะ เอเด็กๆช่วยคุณครูหาหน่อยนะคะในสามคนนี้คนไหนนะชื่อวิชัย เอแล้วคนที่ได้รับเหรียญทองเนี่ยเขาจะวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่เท่าไหร่เอ่ย อันดับที่หนึ่งใช่ไหมคะถูกต้องค่ะ คนที่ได้รับเหรียญทองคือคนที่วิ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่งแสดงว่าน่าจะเป็นคนใส่ชุดสี เทาใช่ไหมคะคนนี้เอวิชัย ต่อไปนะคะมานพได้ รับเหรียญเงินค่ะ เหรียญเงินคือคนที่วิ่งเข้าเส้นชัยเป็น อันดับที่สองนะคะ คนไหนเอ่ยน่าจะวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่สองสีฟ้าหรือสีเขียว สีฟ้าใช่ไหมคะอ่ะคนนี้ชื่อมานพนะคะ มานะได้รับเหรียญทองแดงนะคะมานะได้รับเหรียญทองแดงแสดงว่ามานะนะคะ วิ่งเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่สามนั่นเองนะคะใส่ชุดสีเขียวค่ะ อ่ะ เดี๋ยวจะเอา ความรู้ที่ได้จากหน้านี้นะคะไปตอบคำถามหน้าต่อไป คำถามนะคะใครวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่สามค่ะ ครูน้อยขอคำตอบจากเด็กๆนะคะ คำตอบคือ มานะนั่นเองนะคะอ่าต่อไปนะคะ ใครวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะ คำตอบนะคะคือ วิชัยนั่นเองนะคะอีกหนึ่งคำถามค่ะ ใครวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่สองนะคะ คำตอบคือ มานพค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยเก่งที่สุดเดี๋ยวจะให้รางวัลเด็กๆโดยการดูนิทานเรื่องลาหลายนายค่ะ นะคะว่าด้วยเรื่องราวของเจ้าลาตัวหนึ่งค่ะ ซึ่งมันเปลี่ยนนายนายที่ว่านี่คือเจ้านายของมันนะคะหลายๆคนเลยเดี๋ยวเด็กๆไปดูนิทานแล้วก็มาตอบคำถามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ลาหลายนาย มีลาตัวหนึ่งทำงานอยู่ในสวนผลไม้ มันรู้สึกว่ามันต้องทำงานหนักอย่างมากทุกวัน แต่กลับได้กินอาหารเพียงนมและข้าวโพดเท่านั้น มันรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก จึงไปขอร้องนางฟ้าให้ช่วยเหลือ นางฟ้าจึงส่งมันไปอยู่กับช่างปั้นหม้อ นับจากนั้น เจ้านายคนใหม่ก็ใช้ให้มันแบกหามดินก้อนใหญ่เป็นระยะทางไกลๆทุกวัน เพื่อนำมาปั้นหม้อและสิ่งของอื่นๆ แต่อาหารที่มันได้รับ กลับเป็นเพียงฟางแห้งๆ หญ้า และน้ำเท่านั้น ลาจึงขอร้องนางฟ้าเป็นครั้งสุดท้าย ให้เปลี่ยนเจ้านายใหม่ให้มัน คราวนี้นางฟ้าจึงส่งมันไปอยู่กับช่างฟอกหนัง เจ้านายคนใหม่ของลานั้นก็แสนโหดร้าย เพราะเจ้าลาต้องทำงานหนักยิ่งกว่าเดิม ซ้ำยังโดนเฆี่ยนตีทุกวัน ทำให้มันสำนึกได้ว่า ชีวิตตอนที่อยู่สวนผลไม้กับเจ้านายคนแรกนั้นแสนสบายยิ่งนัก งานตอนนี้ทำให้มันรู้ว่า หากมันไม่ยอมทำงานอย่างหนักเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้ มันต้องถูกถลกหนังไปฟอกขายเป็นแน่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ทุกข์ยากลำบากที่สุด คือผู้ที่ไม่พอใจในสภาพที่ตนเป็นอยู่
จบไปแล้วนะคะกับนิทานเรื่องลาหลายนายนะคะ เป็นไงคะลาตัวนี้ไม่พอใจกับชีวิตตัวเองนะคะเลยเปลี่ยนเจ้านายไปเรื่อยๆสุดท้ายตัวเองก็ต้องลำบากเนาะอ่ะเดี๋ยวเด็กๆมาจัดอันดับเจ้านายของลากับคุณครูกันนะคะ เจ้านายคนที่หนึ่งของลายังจำได้ไหมเอ่ยว่า คือใคร นะคะเจ้านายคนแรกเลยคือเจ้าของสวนผลไม้ นะคะ ต่อไปนะคะเจ้านายคนที่สองของลาคือใครเอ่ย นะคะ ใบให้นะคะ คือ ช่างที่เขาทำอย่างเงี้ย ช่างปั้นหม้อนั่นเองนะคะ เจ้านายคนที่สองของเจ้าลาคือช่างปั้นหม้อนะคะ ส่วนเจ้านายคนที่สามนะคะผู้จะแสนใจร้ายที่สุดของลาเลย คือใครคะเด็กๆนะคะ ช่างฟอกหนังนั่นเองใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยสำหรับการตอบคำถามเรื่องของอันดับที่นะคะ ก่อนจะจากกันวันนี้นะคะ ครูน้อยฝากการบ้านนะคะ ให้เด็กๆหน้า ยี่สิบ และหน้า ยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นการจัดอันดับที่นะคะ ไม่ยากเลยเด็กๆลองเข้าไปทำดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ บ๊ายบาย